สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็ไปใส่ลอบมาเด้อจ้า มาเบิ่งปลากันเลยจ้ะเนี่ย เพิ่งใส่มาสดๆร้อนๆจ้ะ หันเด้อจ้ะ มาเบิ่งปลากันเลยนะจ้ะ นี่จ้ะ ใส่อยู่คลองอยู่ห้วยจ้ะ นี่จ้ะปลา มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยจ้ะ มาเอาไปกินกันนะจ้า เห็นมั้ยจ้ะ เจ็ดอย่างกินนะจ้ะ ไปเบิ่งตอนเลือกปลาออกเลยนะจ้ะ มาแยกปลาใส่ถังกันเลยเนาะจ้ะ แยกปลาโต ปลาคอออกก่อนจ้ะ เต้นออกไปละ นี่จ้ะ ตัวที่ตายก็แยกไว้ต่างหากด้วยจ้ะ ตัวที่ตายแยกไว้ต่างหากนะจ๊ะ ตัวที่เป็นใส่ถังจ้ะ นี่จ้ะ พยายามทุกมื้อจ้ะ อันนี้ใส่ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเด้อจ้ะ ใส่ไว้เก้าโมง พยายามก็บ่ายสอง บ่ายหนึ่งบ่ายสอง นี่แหละจ้ะ ทุกมื้อละจ้ะ ปลาเข็งเนาะจ้ะ เบิ่งปลาเข็ง นี่จ้ะ ตายแล้วตัวนี้ตายละ ตายแล้วแยกไว้ต่างหากจ้ะ นี่จ้ะ ปลาคอน้อยเฮ็ดตากแดดแดดเดียวทอดนะจ๊ะ โอ๊ยไปอีกละ เฮ็ดแดดเดียวทอดนะจ๊ะ ไป จับมันก่อน นี่จ้ะ มือเดียวก็สิยุ่งยากเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ แยกออกไว้นะจ๊ะ ใส่ถังนี้ไว้ ขนาดใส่ตั้งแต่ตอนเก้าโมงฮอดบ่ายสองเลยเนี่ยจ้ะ ตัวตายก็ตั้งหลายจ้ะ ตากแห้งเนาะจ้ะ ตากแห้ง โอ๊ย ไปหมดละ นี่จ้ะ ตากแห้งแดดเดียวทอดกรอบจ้ะแซ่บ ทอดกินกับตำบักหุ่งนะจ๊ะ ปลาน้อยนี่กับหมกหม้อ อาหารอีสานจ้ะ เรียกตัวน้อยใส่นี่ไว้ก่อนด้วยจ้ะ เรียกใบไม้ออก นะจ๊ะ ใครอยากกินมาเอาไปกินเด้อจ้า หลายคัก นี่จ้ะ ปลาหลายคักเด้อจ้าอยู่แถวนี้ เรียกใบไม้ออกจ้ะ หลายเนาะจ้ะกะละมัง เครื่องกะละมังเลยจ้ะ กินบ่ทันดอกจ้ะหลายโพด เอาใส่ไปใส่ไว้จ้ะ มองน้ำปล่อยน้ำออกจากคลองจ้ะ หลายคักเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หอยเชอรี่ก็หลายเด้อจ้ะ ถ้าเฮาลงเอานี่ ปิงหลายจ้ะ อยู่นี่ปิง มีปิงแล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะ อีสานบ้านเฮา ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็คิดฮอดคือเก่าละจ้ะ อีสานเนาะ มีแต่แนวกิน ยามหนาวมาก็จี้ข้าวจี่สุมกัน นี่จ้ะ จักสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะจ้ะหลายคักหลายแน่ หลายเนาะจ้ะ ตัวใหญ่คักเนาะจ้ะ เฮ็ดหยังกินเนาะจ้า หลายปานนี้ ไผอยู่ใกล้อยากกินอยากได้มาเอาเด้อจ้า นี่จ้ะ หลายเนาะ สะออนจ้ะ ใบไม้ก็หลาย พุ่นน่ะจ้ะ ขนาดใส่ไว้บ่เบิดมือเดะนี่ ตายก็หลายจ้ะปลาค่อ
ป๊าดยายเจ้ามันจะใส่หลายแท้
ไผอยู่ใกล้มาเอาไปกินเด้อจ้า สะออนเนาะจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะ
ป๊าดยายเจ้าแมวว่าจะใส่ก็ตายแท้ยาย
ใบไม้ก็เรียกบ่เบิดดอกจ้ะ ใส่น้ำเขาจั่งเรียกอีกเทื่อหนึ่ง ไผอยากกินมาแบ่งเอาเด้อจ้า นี่จ้ะ ตายก็หลายเนาะจ้ะ เรียกใบไม้ออกก่อนนะจ้ะ นี่จ้ะ